เออสวัสดีครับ นี่คือรายการ ซีสเกมรีวิวนะครับ เรา จะมา ขโมยแร่กันนะครับ ที่ถ้ำของใครก็ไม่ทราบนะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ควรจะมีไว้ก็คือ เอ่อ ที่ขุดเงินครับ ที่ขุดไอรอน แล้วก็ สิ่งเพิ่มเลือดนะครับ โอ้ เพียบเลยนะครับ เราก็ต้อง สิ่งที่ควรจะรู้ไว้ก่อนมาก็คือ เอ่อ ความที่แบบว่า ความเฉลียวฉลาดของเรานะครับ ไม่ให้ แบบ เวลาจะจิกอย่างเงี้ยก็ ก็แบบเนียนเนียนเนียนซะหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันรู้ เพื่อไม่ให้เจ้าของเขารู้นะครับ ก็ <laughs> ต้อง แล้วอย่างที่สองก็คือต้องหน้าด้านมานะครับ ถ้าไม่มีสิ่งนี้คุณก็ ไม่น่าจะมาได้นะครับ เอ่อ ทำนี้นะครับ ผมก็เคยมา มาแล้วนะครับ หลายครั้งอยู่เหมือนกัน แต่ครั้งนี้จะมารีวิวให้ <laughs> เป็นการแคลสเกมให้ดูนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็เจอเลสโตนไป สองสาม ชิ้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบกันนะครับว่าถ้ำของใคร ขอขอยืม ขอยืมแร่หน่อยนะครับนะครับ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้วนะครับ เอ่อ รู้สึกว่า โอ้ ไม่น่ามาเลยนะครับ น้อยเหลือเกินนะครับ เอ่อ อันที่จริงแล้วเพื่อนผมคน อ่า nice ได้แล้วครับหนึ่ง โอ้ โอ้ มีอีกแล้ว เอ้ย อัดเกม เอ่อ พูดละ โอ้ เอ่อ พูดละ โอ้ กินแอปเปิลนะครับ เพื่อเพิ่มเลือด หมดแล้วนะครับ แร่ หมดแล้วนะครับ เออ โอ้ yeah bitch มีแต่ redstone นะครับเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าพวกเพชรอย่างนี้มันมันจะเอาไปหมดแล้ว
ไอ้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 ที่
เหลือเหลือไว้แต่ แร่ redstone นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็มีนะครับ แต่โดน จี เอ็ม มันลบบ้านไปแล้วนะครับ ก็เลย ต้องออกลาดตระเวนใหม่นะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ระยำมากเลย
ไม่ได้อะไรเลยนะมันก็ไปลงแต่ว่าถ้างี้ก็เอาตรงนี้แหละ
อะไร เอ็ม ไอ โอ้
เต้นมันก็ไม่ทำ
เก็บยอดเลย
หมดแล้วนะครับ ต้องระวังเจ้าของมานะครับ ไอ้เจ้าของนี่ โอ้เย่ bitch
ก็ทำมาแล้วนี่ใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
ก็ทำให้แล้วนี่ใช่ไหมเก็บยอดมันมาเลยใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า
เอ๊ะ สักหน่อย ไม่เคยเห็นนะ โอ้เย่ What's up guys? Oh yeah bitch yes
นี่ก็ทำเป็นเดบิตเครดิต
Nice.
ไม่จริงๆเซ็นสิบ
อุ้ยรวยแล้วรวยแล้วกู รวยแล้ว โอ้เย่
เนี่ยในเนี้ยมันสองหมื่นห้า
เพชรนะครับเพชร เพชร
ค่าสอบบัญชีใส่ในนั้นสองหมื่นห้า
อุ้ยสัตว์
อืม
เวอร์ว่ะ
ค่าทำค่าสอบมันรวมกันไง
ไม่คืองี้
ระยำ
เต้นหาผู้สอบใหม่
เนี่ย ค่าทำ
เพชรกว่า
ค่าทำมันหมื่นหนึ่งค่าสอบมันหมื่นห้า
ระยำมากอ่ะ
เนี่ยมันลงไว้
โอ้ยเย่
อ้าวแล้วเราถ้าเราหาผู้สอบใหม่ค่าสอบบัญชี
สัตว์สัตว์
หมื่นห้าแล้วเขาจ่ายให้เราเท่าไหร่
ถัง ถัง ถัง
ผู้สอบจ่ายให้เราเท่าไหร่
ไม่ใช่หมายถึงไอ้สำนักงานไอ้สำนักงานเนี้ยมันให้สองหมื่น
โอ้ เกือบตายเลย เกือบตายแล้วเสียว
สองหมื่นห้าค่าสอบหมื่นห้าค่าค่าทำหมื่นหนึ่งเลย
อืม
โอ้แม่ง
เราเข้าใจว่าถ้าค่าทำหมื่นหนึ่ง
ฉลาดเวอร์แล้ว
ก็ได้ค่าทำหมื่นหนึ่งไง
ไม่ได้เลย
อู้ nice nice
ก็ได้หมื่นหนึ่ง
โอ้ย
ก็ได้แค่หมื่นเดียว
หัวใจเต้นตุกตักตุกตักนะครับ
โอเค
โอ้ โอ้ bitches
อืม
โ
โอ้ยก็มันจะ
อ้
ก็ตีหัวผู้สอบให้เลย
โอ้ it's good.
ไม่ไปลงในนั้นหมื่นห้านะ
โอ้ย หัวใจเต้นตึกตักแล้วเจอเพชร
อืม
เพราะว่า
อ๋อ เพชรนี่เป็นอัญมณี ที่หายากที่สุดแล้วนะครับ เจออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยโอ้
มันน่าจะน้อยลง
ย
เงิน
เยี่ยมยอดเลย
คดีไม่ค่อยเข้าแล้วอะ
เอาครับ
ประเมินสูงไปก็ไม่แพงใช่ไหม
ทำไมมัน
ก็ควรจะประเมินไว้
มีอะไรลาวาอะไรนักหนาเนี่ย มีไว้ทำอะไร ไม่เข้าใจ มีอะไรเยอะแยะ
ไอ้ตัว
ประเมินขานา
เอาไงดีวะเนี่ย
มันห้ามต่ำกว่าปีที่แล้วใช่ไหม เท่ากันได้ไหม
ดีปิดแม่งเลย ปิดแม่งเลย
นี่ทุกปีทุกปีมันต้องประเมินสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเงี้ยเหรอ
เส้นอยู่ตรงไหนมันสี่ล้านเหรอ
ฮะยอดรวมทั้งหกเดือนไง อันนี้คิดเก็บคิดเก็บเป็นเดือน
เอ้ยเพชรเพชรเออเพชร
เดี๋ยวนะ
ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้
ห้าเจ็ด
อ่า
เท่าไหร่นะ
โอ้โห
เดือนหนึ่งสองใบ
ระยำ
สี่หกสอง
ปิดปิดไว้ปิดไว้ โอ้ nice เจอเพชรอีกแล้ว ที่ไหนวะบ้านใครวะสักหน่อยดู รวยเวอร์ ได้ทั้งแร่ โอ้เยเบส เสียว เสียวเสียวที่สุด เมื่อได้แล้วก็ทำการเพ่นได้เลยนะเนี่ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ โอ้ โอ้กับดัก กับดักกับดักหรืออะไร เอ้ยยำเอ้ย ขอสักหน่อยพี่ สักหน่อยวะ
นี่ยังไม่ได้เช็คเช็คยอดกับใบเสร็จเลยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเช็คแล้ว
เฮ้ยประมาณการธรรมดาเท่ง
เอามาสิ
ประมาณการมันไม่ต้องเป๊ะมันคือประมาณการคือ
โอ้โห
ตัวเลข แค่นั้นเอง
ครับเอ่อเวลาจะขโมยเนี่ยนะครับ ขอเตือนไว้อย่างก็คืออุ้ย อย่าละโมบนะครับ โลภมากอย่างนี้ขโมยไม่ได้นะครับเพราะอาจจะ ไปเจอเจ้าของก็ได้ อุ้ยท้องท้องท้อง อ๋อ อะไร
เออแล้วมาซ่อมประตูเมื่อไหร่
ไม่ไหวไม่ไหวนะ
รีโมทพัง
เหรอไม่ค่อยใช้ใช่ไหม
ต้องถอด อืม
ทำไมอ่ะ
อ่ะอุดอุด
เปิดประตู
อุด อุด
ทำไมอ่ะมันนั่นเหรอ
ใช้ป่ะ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกค่ะ
ทำไมถึงไม่ใช้อ่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เออเปิดปิดเอาก็ได้อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมถึงไม่ใช้รีโมทอ่ะไม่ค่อยใช้เพราะอะไรอ่ะ มีไว้ทำไมวะ
มึงไม่ได้แดกกูหรอก
นั่นแหละสิ ไม่ซื้อไว้ทำไม
เท่าไหร่นะ
หมื่น หมื่นกว่าบาท หม้อแปลงมันพังแล้ว เออมันหลายปีแล้ว อืม
แล้วถ้าซ่อมอ่ะ
ถึง งดยกใหม่เลย
เอ้ย โอ้ยเก็บทันนะครับ
คุ้มอ่ะ ผมว่าก็ มันก็ได้ใช้ไง
ดอยช็อต
เปิดลงมาเปิดปิดประตูเอง
ที่ไหนไม่รู้ล่ะ แต่รู้อย่างเดียวนะครับว่ารวยแร่มากๆเลย
ลองดู
บ้านกูยังไม่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหมัน nice
ดูนะดูมีรับจ่ายแบบมันก็ไม่มีมันมีเล่มนั้นนะที่ดูที่พอได้
ลองขึ้นไปดูสิครับ มี
อันนี้มันจ่ายเงินสดย่อยจ่าย
มีแร่อีกไหม มันเลี้ยงลาวาไว้ แบบ
พวกนี้มันมีรับเงินสดเงินมาจากไหนก็งง
มีน้ำด้วยนะเนี่ย
เป็นเงินสดย่อย
โอ้โห รู้สึกว่าแร่ของเขาจะหมดแล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องอยู่ให้รกเนื้อที่เขาหรอก แล้วก็ เออ ก็ยังไงดีครับ จบรายการแล้วครับ แล้วก็เพ่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจ้าของมันจะมาซะเปล่าๆ โอ้